เปิดตำนานบ้านร้อยปีอาจารย์หนูโตมรบุนนาค สวัสดีครับ ThepLocation ครับวันนี้คุยกันเรื่องบ้านร้อยปีของอาจารย์หนูโตมรบุนนาคครับอาจารย์หนูโตมรคือใครอาจารย์หนูโตมรคืออาจารย์เล่นของที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่อาจารย์หนูได้อยู่อาศัยจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตต้องเล่าเท้าความก่อนว่าอาจารย์หนูโตมรคือลูกชายของหนึ่งในเจ้าจอมก๊กอสำหรับเจ้าจอมก๊กอเนี่ยครับเป็นพี่น้องกัน5คนก็จะเป็นก๊กโปรดของรัชกาลที่5ท่านก็เลยให้อยู่ใกล้ๆวังก็จะอยู่รวมกันที่บ้านหลังนี้ซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าบ้านร้อยปีแล้วกันนะครับสมัยก่อนก็จะมีหลายหลังครับหลังที่เหลือสุดท้ายเนี่ยคือหลังเรือนเล็กที่สุดนอกนั้นเนี่ยที่เป็นเรือนใหญ่เรือนย่อยมาเนี่ยครับโดนทุบไปหมดแล้วคุณตาหนูเนี่ยครับก็อยู่ที่เรือนแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆพอโตเป็นหนุ่มก็มีความสนใจในเรื่องของวิชาอาคมของขลังก็เลยไปศึกษากันมาหลายแขนงจนเป็นที่ยอมรับของ ศิษยานุศิษย์มากมายอาจารย์หนูโตมรนะครับได้เสียชีวิตลงในปี 2519 บ้านหลังเนี่ยครับก็เลยได้ตกทอดมาถึงรุ่นเหลนของตระกูลบุนนาคจนวันหนึ่งนะครับเทพได้ไปรู้จักกับรุ่นเหลนชื่อพี่ออสพี่ออสเนี่ยครับก็ได้ส่งรูปของบ้านคุณตาหนูที่ใช้เป็นสำนักร่างทรงนะครับมาให้ดูผมก็เลยเอาลงเพจมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสักปีหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยครับข้างในบ้านเนี่ยครับจะเป็นบ้าน2ชั้นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ข้างในบ้านเนี่ยก็จะมีของเครื่องรางของขลังต่างๆกุมารหัวกะโหลกพระยันนั่นคือเป็นเหมือนสำนักทรงแห่งหนึ่งเลยครับอันเนี้ยจนแบบว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่ในตัวเรื่องราวก็ผ่านมาจนวันหนึ่งผมได้ข่าวจากพี่ออสว่าบ้านหลังเนี้ยที่ดินตรงนี้ครับจะทำการขายให้บุคคลอื่นแล้วที่ดินผืนนี้ครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณ1ไร่ด้านหน้าติดถนนสามเสนอีกด้านหนึ่งติดถนนสุโขทัยแล้วมีคนมาซื้อแล้วผมก็เลยถามพี่ออสว่าพี่ออสครับแล้วบ้านอาจารย์หนูเนี่ยพี่ทำยังไงเพราะบ้านหลังนี้อายุ100 ปีแล้วมันคือมีความน่าเก็บมากแล้วของที่เคยอยู่ในบ้านเนี่ยครับจะไปอยู่ไหนพี่ออสก็เลยบอกว่าของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนะครับที่เคยอยู่ในบ้านที่เป็นของอาจารย์หนูโตมรบุนนาคที่อยู่ในบ้าน100 ปีเนี่ยได้ขนออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ตัวบ้านผมก็เลยถามพี่ออสว่าแล้วบ้านอาจารย์หนูโตมรนะครับพี่จะให้คนที่เขาซื้อที่ดินไปหรือเปล่าพี่ออสบอกว่า พี่ออสมีความตั้งใจที่จะนำบ้านหลังนี้ครับไปปลูกที่อื่น แกอยากจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ของวงตระกูล เพราะว่าหนึ่งคือบ้านมันหายาก เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ บ้านมันมีประวัติศาสตร์ บ้านมันมีอายุเป็น100 ปีแล้วครับ ก็คือยกไปทั้งหลังเลย ด้วยวิธีการชะลอบ้าน และนำไปปรุงต่อไปให้เป็นบ้านหลังใหม่ ชะลอคือการนำสิ่งที่อยู่ในนี้ย้ายมานี่ทั้งหมด ให้เหมือนเดิมมากที่สุด นี่คือการชะลอ มันยากนะ ยกไปทั้งหลังอะยกไปแบบเหมือนถ่ายข้อมูล iPhone อะทั้งหลังอะใช้เวลา ใช้งบประมาณด้วย แล้วมีแต่เงินไม่ได้อะมันต้องมีแบบ passion มันต้องมี passion ในการที่จะทำแบบนี้ด้วยอะมันยากนะ เหมือนเลโก้อะเหมือนเราถอดเลโก้จากที่หนึ่งอะนะแล้วเราก็มาใส่เลโก้อีกที่หนึ่งอะอย่างนี้เลย แล้วก็แกก็จะนำของวิชาอาคมของอาจารย์หนูอะไปไว้ในบ้านหลังนี้เหมือนเดิม คือทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่จะจัดให้มันสวยงามเป็นแบบ เราใช้คำว่า museum อะและแปลกอย่างหนึ่งนะ บ้านสามเสนตรงนั้นอะบ้านตัวบ้านอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฝั่งนี้จะมีต้นโพต้นไทรอะต้นไทรใหญ่ เป็นต้นไทรใหญ่อยู่เงี้ย อยู่อย่างงี้ แล้วบ้านก็อยู่แนวนี้ นี่ประตูหน้าบ้านใช่ไหม บ้านเนี่ยไม่ได้มีอะไรค้ำยันกับต้นไทรเลยนะ ปรากฏว่าพอชะลอบ้านออกไปแล้วอะต้นไทรล้มแบบ ล้มแล้วก็ตายเลย ล้มไม่ล้มอย่างเดียวนะ ล้มแล้วตายเลยเหมือนก็อยู่ด้วยกันมานาน แล้วที่สำคัญคือที่ดินผืนใหม่ ข้างๆบ้านแก มีต้นไทรอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย <laughs> มีอยู่ก่อนแล้ว แล้วแกก็ต้องสร้างบ้านแบบนี้ คือต้นไทรเนี่ยมีอยู่ก่อนแล้วอะแต่ด้วยความที่มันรกร้างอะแล้วมันไม่เห็นพื้นที่ไง แต่พอไถพออะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็เลยเจอต้นไทรอันนี้ แล้วเลยบอกพี่ออสว่าเฮ้ยพี่ต้นไทรตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อ ผมก็เลยถามพี่ออสต่อว่ามีกำหนดการเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ18 เดือน ตอนนี้ก็ผ่านไปสัก3 เดือนแล้วตอนนี้หลักฐานรากอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อยากเห็นมากเลยนะ แล้วจะบอกพี่ก็ว่าถ้าที่นี่เสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องให้ถ่ายนะ เพราะมันเกินกว่าที่จะไปถ่ายแล้วอ่ะ เกินกว่าที่จะเป็น location ถ่ายหนังอ่ะคือผมมาได้ไปบ้าน100 ปีเนี่ยตอนที่ของวิชาอาคมของขลังอะไรเงี้ยได้ย้ายออกไปเกือบหมดแล้ว วันนั้นน่ะที่ไปเนี่ยรถมันติดมากติดมันเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะผมก็นั่งอยู่ข้างหลังรถตู้จนพี่ออสเนี่ยเขาพูดขึ้นมาคำนึงว่ากุมารช่วยเปิดทางให้หน่อยอยากจะไปถึงบ้านแล้วเพราะต้องไปเตรียมงานพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับไฟเขียวแบบปล่อยยาวๆเลยจนรถได้เลี้ยวเข้าบ้านไปได้อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นจริงๆถามว่าเชื่อไหม ไม่ค่อยเชื่อนะจนได้เห็นกับตาคืออาจารย์หนูเนี่ยด้วยความที่เป็นคนเล่นของแกก็จะมีกุมาร เลี้ยงไว้หลายองค์เลี้ยงไว้หลายคนเราไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วก็มีบางทีที่ได้ไปกราบคุณตาหนูในที่ที่พี่ออสเขานำไปเก็บรักษาไว้ก็ได้ขอพรท่านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้มา ก็ได้เลยอ่ะก็ได้เลยอ่ะจะว่าไม่เชื่อไม่ได้แล้วคือเชื่อแล้วกันอ่ะเชื่อแบบเชื่อจริงๆว่าคุณตาหนู ช่วยอ่ะ คืออย่างงี้ครับ บ้านพี่ออสอ่ะอยู่แถวสุทธิสารแล้วข้างบ้านแกนะครับก็จะมีที่ดินจะเป็นที่รกร้างเป็นที่ที่แบบมีคนมาบุกรุกมาใช้ทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยอยู่ติดข้างบ้านแกมาเป็น10 ปีแล้วแกไม่เคยอยากได้เลยจนวันหนึ่งแกคิดว่าถ้าแกจะต้องชะลอบ้านอาจารย์หนูจากที่สามเสนมาเนี่ยมันก็มีที่ดินผืนนี้เท่านั้นน่ะที่เหมาะสมแต่ความยากคือที่ดินผืนนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นของใครอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ออสเขาเลยนำดาบมันจะเป็นดาบโบราณนะครับดาบอันเนี้ยเหมือนเป็นดาบที่อาจารย์หนูใช้ในการทำพิธีต่างๆเนี่ยขึ้นไปไว้ที่ห้องพระบ้านแกที่สุทธิสาร แล้วหันปลายดาบเนี่ยไปทางที่ดินแล้วก็ขอคุณตาหนูว่าเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะได้ที่ดินผืนนี้เพื่อที่จะนำบ้านของคุณตาหนูเนี่ยมาสร้างตรงนี้ผ่านไป ไม่ถึง2 อาทิตย์อ่ะคือที่ดิน <laughs> ผืนเนี้ย หลังจากที่แกขอคุณตาหนูอ่ะแกก็ไปตามหาจนเจอนะปรากฏว่าที่ดินมันต้องประมูลเจ้าของที่ตรงนั้นจริงๆตายไปแล้วกลายเป็นสมบัติของบริษัทรับซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยไปจนแบบต้องเปิดประมูลต้องเปิดซองประมูลปรากฏว่ามันเปิดซองประมูลแกก็เป็นเจ้าเดียวที่ให้ซองประมูลไม่มีใครมาบิดสู้แกสุดท้ายแกก็ได้แล้ววันนั้นแกก็โทรมาว่าเทพพี่ได้ที่ดินผืนนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยความแบบเราก็ไม่รู้นะเราได้ด้วยความบังเอิญด้วยความตั้งใจหรืออะไรดลใจมันก็เป็นเรื่องแปลกจริงคือบางทีสถานที่มันก็อาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจไปกว่าคนที่อยู่อาศัยตรงนั้นอ่ะ เราว่าเรื่องบ้านเนี่ยเห็นทำให้เราเห็นว่ามัน พลังอะไรบางอย่างมันก็มีจริงนะแต่เรื่องดาบอะวันนั้นอะไปได้ถือดาบด้วยเหมือนดาบโบราณอะแล้วมันก็จะมีแบบมีคราบที่อยู่ในปอกตรงดาบหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าคราบอะไรแต่ว่าโบราณก็บอกว่าดาบอะ มันกินเลือดดาบมันกินเลือดแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นสนิมหรือว่าเป็นเลือดถึงแม้บ้าน100 ปีหลังเนี่ยครับจะไม่สามารถที่จะใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำได้แล้วแต่สำหรับ location นี้ที่มีความประทับใจที่เจ้าของบ้านมีความตั้งใจที่จะเก็บและอนุรักษ์บ้านหลังนี้ไว้โดยการชะลอจากที่เดิมเพื่อนำไปปรุงในที่ดินผืนใหม่พี่ออสเนี่ยครับนอกจากจะมีความตั้งใจทำบ้านหลังนี้แล้วบ้านสุทธิสารของพี่เขาเองเนี่ยก็มีความน่าสนใจอย่างมากเพราะว่าพี่ออสกับพี่ปั๊กเนี่ยครับที่เป็นเจ้าของบ้านทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นของวินเทจ มากๆ แล้วบ้านสุทธิสารที่อยู่ข้างที่ดินผืนใหม่อันเนี้ยครับ ก็เป็นบ้านวินเทจทั้งหลัง ไว้เทพมีโอกาสจะไป on lo ด้วยกันสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ThepLocationครับ ขอบคุณมากครับ